แต่ประเด็นที่น่าจับตามองนะคะก็คือทิศทางและอนาคตของฟุตบอลไทย ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจในช่วง The Point ค่ะ
ขั้วอำนาจในการบริหารทีมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทีมบริหารงานชุดเก่าที่นำโดยบางยีหรือว่านายวรวีบักกุดีนั้นก็มีการกุมอำนาจมานานเกือบสิบปีครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงปรากฏตัวครั้งแรกหลังได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับด้วยคะแนนเสียงที่เหนือคู่แข่งอย่างขาดลอยเลยทีเดียว จากนั้นก็มีการประกาศทันทีนะครับว่านโยบายแฟร์ที่ใช้หาเสียงก็จะถูกนำมาใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทย โดยจะต้องแฟร์ทั้งการบริหารงานบริหารเงินและสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ จะให้ตัวแทน สิบแปด สโมสรไทยพรีเมียร์ลีกเข้าร่วมบริหารงานในบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก เพิ่มงบประมาณให้กับลีกทุกระดับและก็ปรับปรุงมาตรฐานผู้ตัดสินอีกด้วย
ในอดีตบริหารกันแบบร้านของชำร้านก๋วยเตี๋ยว มีผู้รับผิดชอบคนเดียวหรือไม่กี่คนนะครับต่อไปต้องทันสมัย เป็นห้างสรรพสินค้า
อาจจะมีบางสโมสรที่ไม่สนับสนุนท่าน แล้วท่านจะ
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องทำให้เขายอมรับนะครับวันนี้ เมื่อการเลือกตั้งผ่านไปนะครับ จากนี้ต่อไปเนี่ยผมจะต้องทำให้คนในวงการฟุตบอลหรือคนในครอบครัวกีฬาฟุตบอล กลับมา พูดคุยกัน
เบื้องหลังความสำเร็จของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหากจะไม่พูดถึงบุคคลคนนี้ก็คงไม่ได้นะครับเพราะที่ผ่านมานั้นบุคคลคนนี้ก็ให้การสนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศมาโดยตลอดนะครับ คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่คอยเชียร์นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ พลตำรวจเอกสมยศก็เคยพูดไว้ในช่วงหาเสียงนะครับว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณเนวินอยู่เหมือนกันเพราะมีความสนิทสนมกันแต่ก็ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เพราะขณะนี้สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ประสบผลสำเร็จด้วยตัวเองอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องตอบแทนอย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัย พูดถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องยอมรับนะครับว่าไม่เคยมีสโมสรฟุตบอลไทยทีมไหนยิ่งใหญ่เท่าแล้วนะครับ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเคยไปเยือนสนามไอโมบายมาก่อนหน้านี้ก็พบนะครับว่ามีมาตรฐานระดับโลก ในช่วงที่คุณเนวินเข้ามาทำทีมในช่วงหกปีที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกไปแล้วห้าสมัยด้วยกัน มีการตั้งเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือเป็นสโมสรหนึ่งในห้าของเอเชีย ถึงแม้จะต้องใช้เงินมหาศาลแต่รายได้ที่กำลังเข้ามาเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็มีทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ ทำให้สโมสรก็มีโอกาสมากขึ้นและก็มีแผนจะนำสโมสรเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกด้วย แน่นอนนะครับว่าเมื่อนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ชื่อพลตำรวจเอกสมยศก็ยิ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะรุ่งเรืองมากขนาดไหนครับ ยังคงต้องรอพิสูจน์ผลงานของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ผันตัวเองจากตำรวจมาเป็นคนกีฬานะครับ แต่ที่แน่ๆก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลไทยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ